Episode two Stealing the Diamond.
ในฐานะนายกรัฐมนตรีฉันขอประกาศในที่นี้ การจัดแสดงทางโบราณคดีของอินโดนีเซีย ได้เริ่มแล้วขนาดนี้
สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม The Henry Stickmin Collection อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราอยู่ใน episode สอง ซึ่งเราเนี่ยจะต้องมาปล้นเพชรในธนาคารนะครับผม เปิดมาก็มีให้เลือก Bussin' Sneakin' เราจะบุกเข้าไปเลยหรือว่าเราจะย่องเข้าไปนะครับ เอ๊ะการที่เราจะเข้าไปแบบไม่ถูกจับได้เนี่ยเราก็ต้องแอบเข้าไปถูกไหม แต่ถ้าเราเดินไปซึ่งซึ่งหน้าล่ะ เฮ้ยมาแล้วนะเสียงมอไซค์โอ้โห เดี๋ยวเอาจริงปะเนี่ย <laughs> What? บุกเข้าไปอย่างนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวมีกดด้วยอะไรอ่ะกดไม่ทัน <laughs> Fail not a great start I'm sorry เดี๋ยวนะฮะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ไม่สวยเลยสักนิดเลยนะมาเอาไหมเอาไหมเอาไหมนี่กดคลิกเตะแม่งเลย <laughs> What นายได้กัดไปคนหนึ่งอะนะ โอเค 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 เอาไปนะจังหวะนี้แหลมแม่งเลย พุ่งทะลวงเข้าไปเออ <laughs> เดี๋ยว เอ๊ะว่าไงพวก ว้าว
เอ่อมีคนบุกเข้ามาแล้วกำลังตรงไปที่ส่วนโบราณสถาน รับทราบ เตรียมพร้อมที่บุกเข้าไปแล้วทราบแล้วเปลี่ยน
ไปแล้วจังหวะนี้มันโทรเรียกแล้วเอาโล่มาก่อน ไม่รู้กดอะไรไม่ทันแล้วโอ้โหกันปืนได้อืออย่างรออ้าว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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 เพชรดูเข้ามา
แต่หลังจากนั้นมันก็ได้เก็บตัวเข้าไปน่ะ
เอ้าจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ นั่นแหละ ฉันได้ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะหางานใหม่นั่นแหละ และฉันก็ได้ยินมาว่าบอดี้การ์ดตอนกลางคืนอ่ะมันไม่โหดเท่าพวก
มาแล้วไปแล้ว bye bye เจอกัน ครับ ไปอุ้ยปีดาว <laughs> เดี๋ยวติดดาว เฮ้ยเฮ้ยกดอะไรอะ <laughs> กดไม่ทันเอาไปเอาไปครับจังหวะนี้เราต้องกดให้ทันมันจะมีขึ้นมาให้กดนะฮะอ่ะเอากิ่งไม้ไปก่อน เออ หุยหลบมาบนต้นไม้เอา <laughs> เราทิ้งรถของเราแล้วเราหนีมาบนต้นไม้สุดท้ายเราก็ไม่ได้เพชรกลับไปนะฮะ <laughs> ตำรวจก็ตามจับได้อยู่ดี <laughs> เรียบร้อยเอาใหม่นะ อีกตัวเลือกหนึ่งติดดาวแล้วชิบหายแล้วกูไปปล้นใครไปปล้นเพชรมาเอาหินไปกิน เออ <laughs> ลวก
เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ ขอย้ำเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ
โอ้โหสามดาวเครื่องบินมามี sniper ด้วยชิบหายแล้ว เบาเปิ้ลมาก่อนเออ นี่นี่ยิงไม่เข้าอ่ะเด้ นะ ได้จริง <laughs> เข้าอุโมงค์ไม่ได้นะสิ เฮ้ยสะพานแยกฮะ เออ
หยุดนะคุณแต่โปรดยกมือขึ้น ในขณะที่ผมยังเห็นมันอยู่ แต่ท่านไม่ให้ความร่วมมือพวกเราจะใช้อำนาจในการยิงคุณ
เออเดี๋ยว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 กดอะไรโอ้โหมีกดตรงนี้
Bribery is a federal offense, sir.
เออ กูตายอีกแล้วถ้า เราลองกด
Comply, I will be forced to fire upon you.
ที่ diamond ดูนะฮะ <laughs> อย่างเท่อะ เดี๋ยว นี่จบแล้วเหรอเนี่ย ถ้าจำง่ายๆขนาดนี้นะนี่นะครับเป็นการที่เราจบแบบว่าเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะประเด็นก็คือนะครับผมไอ้เกมนี้แม่งมันล้อทุกเกมเลยเว้ยผมยอมรับเลยเว้ยผมชอบเกมนี้ว่ะมานะครับผมเราจะเลือกตัวเลือกที่เรายังไม่ได้เลือกนะครับอ่าตอนแรกเราเลือกบัสซินเข้าไปนะเราเลือกสนิกินบ้างเราจะแอบเข้าไปนะครับผมงั้นเราจะแบบเข้าไปเนียนๆแล้วกัน จัดไปเราจะเข้าไปเนียนๆเฮ้ยทางไหนวะ เอ๊ะมีให้เลือกฮะ ระหว่างรองเท้า Hoppers กับ Anti Gravity Anti Gravity ก็คือเป็นเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนะครับแล้วอันนี้ก็ Teleporter เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวแม่งพาเรา teleport ไปตีกำแพงอีกแน่นอนเลยตายอีกนะฮะไม่เอาแล้วไอ้เครื่องเนี้ยไว้ใจไม่ได้เลยนะฮะงั้นเป็นผมผมเลือกรองเท้าก่อนแล้วกัน จัดไปกระโดดขึ้นไปเลย <laughs> เร็วสิ เอ้ย เอ๊ะ มันล้อเกมอะไรวะผมลืมว่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยรองเท้าแม่งก็ไม่ work นะฮะจังหวะนี้ต้องเลือกหมวกกันแรงโน้มถ่วงแล้วแหละนะฮะ แม่งโคตรเท่เลยวะมันเอามาจากไหนดักวะ เดี๋ยวเทคโนโลยีจากอนาคตเลยเลยเฮ้ยลอยไปแล้วนะฮะ มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> แม่งมีหาอะไรดีทุกอย่างนะฮะแต่แม่งใช้ไม่เป็นสักอย่างเลยไหนๆเราก็ต้องยอมใช้ teleporter เหมือนเดิมนะฮะผมว่านะครั้งนี้มันอาจจะ work ก็ได้นะใครจะไปรู้ล่ะ ไปแล้ว warp ขึ้นไปเลย ปะ ว่าละว่าแล้วเฮ้ย ไม่ตาย อ้าวรอดนะครับผมจังหวะนี้ โอ้โหมีตัวเลือกให้เราเยอะเลยมีเหรียญมีหมัดแล้วก็ปืนนะฮะแล้วก็ยายาล่องหน นี่มึงเล่น Minecraft อยู่เลยเนี่ยเราจะทำการล่อตำรวจโดยการโยนเหรียญนะฮะผมเหมือนในเกมทั่วไปนะครับอย่างเช่น Far Cry อะไรแบบนี้นะฮะที่แบบโยนหินแล้วโอกาสมันจะเดินไปที่อื่นนะครับผมเนี่ยผมเชื่อว่าเกมนี้มันต้องได้ผลแน่นอนฮะจัดไป โยนไป โอ้นั่นมันเหรียญดีวะ ไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยโคตรไวเลยบอกแล้ววิธีนี้ใช้ได้ผลตลอดเลยนะฮะอ่ามีสามอันให้เลือกนะครับผมมี drop ลงไปกับใช้ตะขอลงไปแล้วก็ใช้ปืน โหปืนอะไร Wormhole Rifle <laughs> ปืนปืนรูหนอนนะครับผมผมนี่ตึ๊บกับเกมนี้หลายรอบแล้วนะครับผมมันจะมีเทคโนโลยีอะไรแปลกๆตลอดเลยนะเราจะไม่เลือก drop ไปแบบธรรมดานะฮะเราต้องใช้ปืนแม่งเลยนะครับผมไม่สนละ ไปเลยฟู เป็น น่าฉัน <laughs> ฉัน โลกไปไหนวะเนี่ย เพราะงั้นนะครับผมการที่เรามีเทคโนโลยีดีๆไม่ได้แปลว่าเราจะสำเร็จนะฮะในในชีวิตจริงอาจจะใช้ได้ผลนะครับผมแต่ในเกมนี้แม่งมึงใช้ไม่ได้ผลสักอันเลยนะฮะแม้แต่ teleport เพราะงั้นนะครับผมเราไม่ควรจะใช้สิ่งที่มันเวอร์วังเกินไปในเกมนี้นะมางั้นเรามากระโดดลงไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะโดดลงไปเลยพวก เรียบร้อยฮะเดี๋ยว <laughs> นี่นายคิดว่ามันจะได้ผลอย่างนั้นเหรอเรามาลองเอาตะขอกันบ้างดีกว่า นะดูซิลงไปยังไงเฮ้ยเทพ อ่ะ มี มีเลเซอร์ใช้เลเซอร์ตัดกับใช้ค้อนผมจะไม่เชื่ออะไรที่มันแบบแนวเวอร์วังนะครับผมงั้นผมใช้ค้อนก่อนแล้วกัน <laughs> ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะแค่ไม่ได้ทุบก็แตกแล้วคิดดูนะฮะโคตรเทพ อืมอ่ะตอนนี้มีปืนใหญ่มีชีส แล้วก็แท่งไม้นะครับผมงั้นเราเอาชีสดีกว่า ผมว่านะ งำ อร่อย อร่อย โอ้อะไรวะโอ้ย กินชีสก็ fail อะไรวะเนี่ย what what why seriously จริงๆนะครับคนที่ควรจะถามคำว่า seriously มันควรจะเป็นเรานะครับผมผมควรจะถามว่า seriously แต่เกมมันถามเรานะต่อไปนะครับผมเราคงต้องทำอะไรที่มัน epic ซะแล้วแหละปืนใหญ่ ตรงนี้นะครับผม Cannon let's go เดี๋ยวเข้าไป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 ก่อนตุบ ไปไหนกันนะโอ้โหติดประตูเลย ได้เกือบจะได้แล้วไม่นะเกือบจะได้แล้ว เกือบจะได้แล้วนี่ไงติดคาประตูเลยนี่ไงต่อไปเป็นแผ่นไม้นะครับผมอ่ะแผ่นไม้มาเลยเรามาดูกันว่ามันจะ เออ
And after that, they just up and arrested him. Whoa,
เออ
really? Yeah.
มาแล้วครับผมเราออกมาจากห้องได้แล้ว นะมีต้องมีการ์ดที่ตรงนี้นะครับผมการ์ดมีไรเฟิลอยู่ตรงนี้แล้วก็หักคอกับเพชรเดี๋ยวก็กระโดด เอ๋สมมติว่าเป็นผมเลือกเนี่ยผมคงจะต้องทำการหักคอตำรวจซะก่อนนะนะมันเป็นวิถีของเกมเมอร์นะนะเวลาเห็นศัตรูยืนอยู่ข้างหน้าแล้วศัตรูไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างหลังเราควรจะต้องหักคอเขาอยู่แล้วแหละใช่ไหมทุกคนงั้นเราเลือกหักคอ
What?
อืมอันนี้หักคอตัวเอง เรียบร้อยก็บอกมึงแล้วก็บอกมึงแล้วเกี่ยวกับบันได บันไดเนี่ยจะใครมันจะไปรู้ว่าไอ้นี่มันจะตกบันไดตายเนี่ย <laughs> ใครมันจะไปรู้ โอ้ยในเมื่อการหักคอในเกมนี้มันไม่ได้ผลนะครับงั้นเราควรจะไปขโมยปืนแม่งเลยนะ ดูปริสเอ้ยใครอะ ยิงไม่โดนสักนัดเลย นี่เราคิดว่าเราเล่น ซี เอส โก อยู่หรือไงฮะ ยิงเป็นซิฟเวอร์เลยนะครับผม คุณผู้ชมลองสังเกตนะฮะ เล่น ซี เอส โก แล้วการที่เราสเปรย์ปืนเนี่ย คุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับผม การที่เราเล็งเป้าตรงๆ แต่สเปรย์ปืนไปแล้วกระสุนไม่เข้าศัตรูเลยสักนัดเลยนะครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแล้วมันก็จะเกิดการ fail กันเกิดขึ้นนะ เราก็จะโดนยิงหัวแตกตายก่อนนะครับ โอเค ผมรู้แล้วอันนี้เขาล้อเกมอะไร หักคอกับขโมยปืนแม่งใช้ไม่ได้ผลสักอย่างเลยนะครับผมแม่งใช้อะไรเป็นบ้างเนี่ย ตอนนี้เหลือสองตัวเลือกนะครับผมระหว่างเพชรกับกระโดด ผมเลือกเป็นกระโดดแล้วกันนะ เพชรทิ้งไว้นี่ก่อน เราจะมาดูกันว่ากระโดดยังไง กระโดด เฮ้ย <laughs> ไปแล้วเออ I'm surprised you made it that far with that heavy diamond. ฉันรู้สึกเซอร์ไพรส์ที่นายแต่ทำมันไปได้ไกลมากเลยนะ เหลือข้อสุดท้ายเป็น diamond ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ <laughs> ดังเพลงเลย โอ้ย เพิ่งจะมาฉลาด เอ้า จบแล้วเหรอ นี่ถ้าจะจบกันขนาดนี้นะ อะไรเนี่ย จะจบก็จบง่ายเกิน ตอนนี้ก็จบไปสอง ending แล้วนะครับผม ยังเหลืออีก ending หนึ่งที่ยังไม่ได้จบ แล้วก็สิ่งที่เรายัง fail ไม่ครบนะครับผมว่าเรายังเลือกใช้สิ่งของไม่ครบนะครับ งั้นก็เราจะกลับไปดูกันนะครับผมว่าเราขาดอะไรตรงไหนกันบ้าง และก็ ending สุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเก็บ fail ให้ครบกันก่อนนะครับ อ่าในบัสซินเนี่ยยังมีบางอย่างที่เราเก็บไม่ครบ งั้นเราเข้าไปในนี้ก่อนเลย อ่าเราก็จะบุกทะลวงเข้าไปอย่างเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยดูครับแต่งท่อมาอย่างหล่อครับเสียงอย่างลั่น พร้อมที่จะทะลวงเข้าไปในแบงค์แล้ว ดูด้านสิแล้วก็จะมีให้เรากดตรงนี้ฮะ กดจำแม่งเลยน่ะ <laughs> โอเค เข้าใจแล้ว กระโดดไป <laughs> ทำไมผมขำวะ เอาใหม่นะ อ่ะแรมเหมือนเดิม อ่ะแรมเหมือนเดิมปุ๊บ อ่ะแล้วเราก็จะชนกาดกระเด็นเข้ามาตายคาตรงนี้ อ่ะบองบอง
Whoa.
ว้าวโอเค ตอนนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะครับผมว่าจะมีเลือกอะไร เราจะลองไม่เลือกดู <laughs> ไม่รู้ว่าชนอะไรทั้งแฟงเลยวะโอ้งั้นเราจะเลือกเป็นหอกกันข้างบนครับอ่ะจัดมา น่ะทะลวงมันเข้าไป หยุดแบบเออมา ต่อไปเราเลือกลูกตุ้มนะครับผม อันนี้อ่ะเราจะเป็นเรมรีซีโร่โอ้โอเค ไม่น่าจะ work นะฮะ <laughs> อ่ะเราก็จะมีอีกอันที่เหลือนะครับผม อ่ะเราจะเลือกโล่เหมือนเดิม เหมือนคราวที่แล้ว อ่า ยิงไม่เข้าอ่ะเด้ ไปเลยพวก เรียบร้อยครับผม อ่ะเราก็จะเลือก อ่าบาสเกตบ้างนะครับผม อันแรกเราเลือกที่ดูดไปแล้ว จัดไป <laughs> ดักกัน ลอยนู่นเลยฉันบอกว่านายควรที่จะไปเรียนเกี่ยวกับฟิสิกส์บ้างแล้วนะ ใครจะไปรู้ว่าเพชรมันจะหนักขนาดนั้นนะงั้นเราก็อ่าเหมือนเดิมนะครับผมดูตรงนี้ไป แล้วรอดูว่าจะมีตัวเลือกอะไรไหมแล้วเราก็สามารถออกมาได้นะครับผม ตรงนี้จะมีติดดาวใน จี ที เอ นะครับผม มาถึงตรงนี้เราก็จะเลือกเป็น sticky grenade นะครับผม ปาไป <laughs> ติดมือ มันก็ sticky จริงๆเลยนะ มันก็ติดมือคาอยู่อย่างนั้นเลยนะฮะ <laughs> น่าจะครบแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะเลือก bubble ไป เรียบร้อย ยิงไม่เข้านะสิน่ะ ยิงเข้ามาดิ ยิงไม่เข้าหรอก แน่เข้าอุโมงค์ไม่ได้ มี diamond กับมือ เราเลือก diamond ไปครั้งเมื่อกี้แล้วก็เลือกตรงนี้ไปแล้วก็เลือกเป็นเนี้ย <laughs> เข้าไปปุ๊บเราเหมือนเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการเก็บ fail ในบัสซินครบแล้วนะครับ งั้นเราก็กลับไปที่ Sneak In เหมือนเดิมนะครับผม ก็มีบางสิ่งที่ยังไม่ครบใน Sneak In นะครับ งั้นก็อ่ะ จัดไป เหมือนเดิมนะฮะ ก็มีสิ่งที่เรายังไม่ได้เลือกใน Teleport นะฮะ ก็ยังไม่ครบอยู่นะฮะ ก็คือใน Teleport เนี่ยเรายังเลือกตัวเลือกไม่ครบนะครับผม งั้นเรากดไปเลย อ่า มันจะมีเหรียญอะไรพวกนี้ให้เราเลือกนะครับผม อ่าโดดขึ้นไปเลยพวก คราวนี้มันใช้งานได้ผลนะฮะ เฮ้ยใครวะนะ ครั้งที่แล้วเราเลือกเป็นเหรียญไปนะครับผม แล้วเราก็จบได้โดยแบบงงๆนะฮะ ครั้งนี้เราก็จะมาเลือกเป็นยาล่องหนกันบ้างนะครับผม คือผมเพิ่งไปนรกมาแล้วผมก็เพิ่งไปผสมยามาด้วยแล้วนะ คราวนี้ผมก็สามารถล่องหนได้ในนี้แล้วนะครับ คิดว่าเราเล่น Minecraft อยู่นะครับ <laughs> หายไปละ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เอ้า What happened? I lost track of you. เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เห็นนายเลยน่ะ เดี๋ยวเราก็ล่องหนอยู่ไง <laughs> ไม่เข้าใจว่าล่องหนแล้วมัน fail ด้วยเหรอ <laughs> อีกสองอย่างก็คือ Falcon Punch แน่ลองต่อยแม่งดูนะฮะ Falcon Punch อ๋อ แอะตายซะไอ้เวท <laughs> ต่อไปเป็นปืนนี้นะครับผม มันน่าจะยิงออกมาเป็นลูกดอกนะครับผม เหมือนที่ผมคิดหรือเปล่านะ เป็นปืนยิงฉลาม เดี๋ยวลองดูกัน น่ะใช่ละ <laughs> เตรียมท่ามาแล้วอย่างที่ เอาเดี๋ยว มันกลับมาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวกลับมาปักตัวเองตาย <laughs> อ่ะตอนนี้เรามาถึงเพชรได้แล้วนะครับผมก็สิ่งที่เราขาดไปก็ยังไม่ได้กดตรง laser cutter นะครับผม จัดไปเลย เรามาดูกันว่ามันตัดยังไงเอ๊ะ <laughs> ตัดตัวเองขาดเลยเว้ยอะไรวะเนี่ยผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วนะครับผมอย่าไปเชื่อสิ่งที่มันหรูๆในเกมนี้มากนะครับ สิ่งที่เราขาดไปก็คือสามอันสุดท้ายอันนี้นะครับผมปืนนี้ก็แปลตรงตัวว่าเป็นปืนแบบเหมือนหดหรือเปล่า ถ้าผมให้เดามันต้องเป็นปืนอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับหดตัวหรือเปล่า อ่า น่าถูกด้วย เอาตัวเล็กชิบหายเลย เดินเข้าไป เอ้ย เจอหนอน ตัวไม่อย่างใหญ่อะโอ้ เรียบร้อยกูว่าแล้ว ต่อไปก็เป็น pickaxe นะครับผม เราจะมาเป็น Minecraft กันนะครับผม เรามาขุดกำแพงแม่งเลย <laughs> เอาเฮ้ยกิบ
Yeah, so
แม่งเอาจริง เว้ย เดี๋ยวมีเวลาเลย
in that
<laughs> ไม่ไม่คิดว่าจะล้อ Minecraft จริงๆนะครับผม <laughs> โอเค มีให้เราเลือกปืน เครื่องบิน และก็ bomb
you know?
เอาที่ดีใกล้มือก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวใครเขาให้โยน bomb ไปทับเท้า เราเลือกเป็นปืนดีกว่า กันแม่งเลย นี่ ยกมือขึ้น <laughs> ดูหน้าดิ อ่ะต่อไปเป็นเครื่องบินนะครับผม บินไปแล้ว
Uh, I gotta warn some.
<laughs> มีเจอกำแพงนะ เอ๊ะ มีทางให้เลือกสองทางครับ เอ้า เลือกไม่ทัน อ๋อ อ๋อ มันมีแบบเวลาบอกนะครับผมแบบว่าจังหวะไหนเราไปได้ อ่า Retro Room กับทางไปไหน เราไป ทางนี้ก่อนแล้วกัน ทางซ้าย ขวาร้ายซ้ายดีนะ อ่ะ ไปละ บ๊ายบาย อ่า เปิดประตูกัน โอ้โหย นี่มันเพชรชัดๆเอ้ย มีกาดเยอะไม่ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว มีเอเลี่ยน มี crowbar มี good ball โปเกมอนเลยนะฮะ มีเห็ดนะครับผม mushroom ผมเอาเอเลี่ยนก่อนแล้วกัน ฟักไข่มาเลย เนี่ย มาแล้วเอเลี่ยน ไปนู่น เอาครับผมเอง <laughs> เอ๊ะดูเหมือนว่ามันจะไม่ทำตามคำสั่งแล้วนะ ก็ถูกแล้วดิ เอเลี่ยนมันไม่ทำตามคำสั่งหรอกนะ เราไปเป็น crowbar จัดมาเลย เอ้ย อะไรวะเอเลี่ยนนี่ มาจากไหนวะ รู้แล้ว แม่งล้อเกม Half-Life แม่งล้อ Half-Life ด้วยยัดเค ต่อไปก็เป็น Good Ball ได้กัน โปเกมอน โยนไปเลย เฮ้ยเพลงมา ตื่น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  มี battle ด้วย โอ้ ก็ไม่สิ อะไรวะเนี่ย โอ้ยมี error ด้วย ชิบหายละ error อ้าวจอฟ้า โอ้ยศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เป็นรหัสมอสเลย มัน error แม้กระทั่งสิ่งของที่เราสะสมมานะครับผม แต่ว่ามันเกินไปร้อยสิบหกครั้ง ไม่จะเยอะไปไหนวะ อันสุดท้ายนะครับผมก็เป็นเห็ด มา น่ากินแล้วใหญ่ขึ้นมาริโอมาแล้วน่า ยิงมันยิงมัน ยิงไม่เข้าละสิ เหยียบแม่งเลยเออไม่เหยียบเลย <laughs> ไข่แตก เฮ้ย เดี๋ยว แน่ได้เพชรแล้วครับผมเออ ลูกปืนใหญ่มาจากไหนวะ เฮ้ย เป็น สงครามไปแล้ว เดี๋ยวที่ไหนเนี่ยสเปนอซาเวสเซนเตอร์เชียสคอนติเนนต์
แต่ท่าน ผมอยากให้ท่านมาดูนี่หน่อยแล้วนะ
I'm getting
มีความวุ่นวายเกิดที่ สิบจุดหก เนี่ย
ten point six.
มันมาจากพิพิธภัณฑ์น่ะ พระเจ้า นี่มันมากกว่าเก้า งั้นฉันให้นายเลือกเลยว่าจะทำอะไร เพียงแค่กดปุ่มพวกนั้นสักปุ่มหนึ่ง ในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้ นี่ใครกำลังดูทีวีเนี่ยกลับมาทำงานเดี๋ยวนี้นะขอโทษครับเชฟผมกำลังกลับไปทำงานครับ
รู้สึกจะมีให้เราเลือกเครื่องหมายนิวเคลียร์กับปุ่มดาวเทียม แล้วนี่ปุ่มอะไรไม่รู้นะ ปุ่มเหมือนหารอะไรสักอย่างนะครับผม ผมไม่รู้นะ ปุ่มนี้แล้วกันนิวเคลียร์ กดแม่งเลย เดี๋ยวมันร้อง Call of Duty Tactical Nuke incoming มาแล้ว นั่นไง เรียบร้อย แม่งรอทุกเกมเลยหรือไงวะเนี่ย ต่อไปเราเอาเป็นดาวเทียมดีกว่า ผมไม่รู้ว่าไอ้สองอันนี้มันคืออะไรนะ เอาดาวเทียมกันแล้วกันอ่ะกดไปเลย ดาวเทียมหน้าผากกันวะ เรียบร้อยหาย เกมนี้แม่งกวนตีนใช่ไหม เหลืออีกสองอันสุดท้ายนะครับผม เป็นหารกับไอ้รูปนี่นะรูปฟันเฟือง เอารูปฟันเฟืองแล้วกัน ตีน เนี่ย อะไรอะ เฮ้ย หุ่นยนต์ ยัดเข้ อย่างเท่อะโอ้โห <laughs> Emergency exit เออ เดี๋ยวเรามองไปทางออกตรงนั้นนะฮะ เราจะหนีจากไอหุ่นยนต์นี่ยังไงดี เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกว่า อย่าบอกว่า โอ้โห หนีเป็นหนังแอคชั่นเลย อย่าบอกว่า เอ่อ ยังไม่จบ นึกว่าจบ อ้าวเพชรกระเด็นมาตรงนี้ด้วย นั่นไงวะ <laughs> ending ที่เราได้ทำครบไปแล้วนะครับผมตอนนี้ อ่า แต่เรายังขาดคำว่า fail นะครับผม โอเคครับ ที่เราไม่ได้เลือกก็คืออันนี้นะครับผม อ่าสามอันที่เหลือเราเลือกไปแล้วนะครับ ก็เราเลือกอันนี้กัน นะเรามาดูกันว่าเป็นไง เอ๊ะ มีเครื่องคิดเลข <laughs> เดี๋ยว วิชาคณิตในตอนที่กำลังบวกกันนะ <laughs> หนึ่งสามสามเจ็ด เอ่อ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น เออ อยู่ๆก็คำนวณแล้วก็มีเงาอะไรพุ่งเข้ามาหาก็ไม่รู้นะครับผม ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะว่ามันล้อเกมอะไรนะ <laughs> มันล้อทุกเกมเลยไอ้เนี่ย ไอ้เกมเนี้ยมันล้อทุกเกมเลยนะ <laughs> เราไม่รู้ว่าอ่ะเรามาถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องเกี่ยวกับของเหลวนะครับผม กดไปเลย Turn yourself into the liquid and bend your molecules around and do any object เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เป็นของเหลวนะครับ อ่า นั่นไง จริงด้วย <laughs> โอเคนะครับผม เราจะมารอให้มันหมดเวลาดูนะครับ พร้อมกับนั่งดูหน้าบุคคลที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลกนะครับ คนนี้ก็หน้าก็คุ้นมากเลยนะ
To have a conversation.
<laughs> โอเค เราจะดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเราปล่อยหมดเวลา
What's gonna happen in a museum?
อื ม มาดูกันฮะ
You feel at all? Hey!
<laughs> สรุปไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือ เราก็โดนจับอยู่ดีนะครับผม อีกทางที่เรายังไม่ได้ไปตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นทางนี้นะครับผมทางตรงวิ่งเข้าไปเออมีงะมองหน้ากัน <laughs> รู้สึกจะเป็นอันแรกเลยนะครับผม อ่า อันที่เราบุกเข้าไปตรงๆเลยนะ อันนี้ดูหน่อยซิว่ามันยังไงฮะ เอ่อ ถ้าปล่อยให้หมดเวลา
Put your hands up, boy.
Put your hands up boy
Don't move a muscle.
don't move your muscle <laughs> สุดท้ายก็โดนจับอยู่ดีนะครับ
Sir, place your hands where I can see them.
อ่า เราขาดอะไรไปวะ อันนี้ผมกดไป
Do not comply or we'll be forced to fire upon you.
แล้ว อันนี้ผมก็กด ไปแล้วอันนี้ก็นี่กดไปแล้วงั้นปล่อยให้หมดเวลา
You leave me no choice, sir.
ดูสิ <laughs> หัวลอยเลย โอเค อ่า เราครบแล้วนะครับผม Achievement Unlock ทุกอย่างเลยสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เรามาจ่อกัน episode ที่ สาม นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ